เขียนเรียงความเรื่องแม่ได้ที่หนึ่งทุกปี แต่กลับไม่เคยเห็นหน้าแม่เลยสักครั้ง เรื่องราวนี้คือชีวิตจริงของพี่ตุ๊กกับแม่ต้อยค่ะ สองแม่ลูกผู้พลัดพรากจากกัน ตั้งแต่ลูกอายุเพียงสองขวบ พ่อพาพี่ตุ๊กจากบ้านเกิดที่จังหวัดน่านไปอยู่กับปู่ที่พิจิตร จากนั้นพ่อก็ไปหางานทำที่กรุงเทพและไปมีครอบครัวใหม่ ทิ้งให้ฝั่งแม่ต้อยต้องตามหาลูกสาวอย่างไร้หนทาง แม่ต้อยพยายามตามหาลูกสุดหัวใจค่ะ แต่พ่อและแม่เลี้ยงกลับพาหนี ทำให้แม่ต้อยไม่เคยได้เห็นหน้าลูกเลย ส่วนทางฝั่งพี่ตุ๊กเองก็เติบโตมาโดยไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับแม่อยู่เลยค่ะ วันแม่ในโรงเรียนเพื่อนๆได้กราบได้กอดแม่ แต่พี่ตุ๊กทำได้เพียงแค่ยืนมอง แม้จะเขียนเรียงความเรื่องแม่ได้ที่หนึ่งทุกปี แต่ทุกถ้อยคำเธอกลับเขียนมันจากความรู้สึกที่ว่างเปล่า เธอไม่เคยได้รับกอด ไม่เคยได้ยินคำว่ารักจากแม่เลี้ยง มีเพียงคำถามค้างคามาตลอดชีวิต ว่าจะมีใครสักคนบนโลกใบนี้ รักเธอบ้างหรือเปล่า ความปรารถนาเดียว นั่นก็คือก่อนตาย ขอเพียงได้เห็นหน้าแม่แท้ๆสักครั้งในชีวิตก็พอ ทีมงานได้รับเรื่องและลงพื้นที่ตามหาแม่ให้พี่ตุ๊กค่ะ จากข้อมูลของแม่ทีมงานไปถึงเทศบาลน่านค่ะ และได้ข้อมูลจากหัวหน้าชุมชน ว่าแม่ต้อยยังมีชีวิตอยู่ และเปิดร้านอาหารตามสั่งเล็กๆใกล้บ้าน เมื่อได้ยินชื่อตุ๊ก แม่ต้อยถึงกับกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ค่ะ เธอบอกว่าคิดถึงลูกตลอดเวลา ไม่เคยลืม แต่ไม่รู้ว่าจะไปตามหายังไง เคยคิดว่าชาตินี้คงไม่ได้เจอกันอีกแล้ว ถ้าตายก็คงต้องตายไปพร้อมกับความทรงจำที่ไม่เคยได้เห็นหน้าลูกเลย และแล้วสิ่งที่แม่รอคอยก็มาถึงค่ะ สองแม่ลูกได้โผกอดกันแน่น น้ำตาหลั่งไหลไม่หยุด เสียงที่พี่ตุ๊กเรียกออกมาว่า แม่ คือเสียงแห่งความคิดถึงที่เก็บงำมาเกือบ สี่สิบเอ็ด ปี วันนั้นความว่างเปล่าในหัวใจถูกเติมเต็ม พี่ตุ๊กได้รู้แล้วว่าเธอเองก็มีแม่ที่รักและคิดถึงเธอเสมอ และแม่ก็ไม่เคยลืมลูกเลยแม้สักวินาทีเดียว
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้ ลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ
บางครั้งการรอคอยที่ยาวนานอาจจะเจ็บปวดเกินทน แต่หากความรักยังคงอยู่ ไม่ว่านานแค่ไหน แม่ก็คือแม่ ลูกก็คือลูกเสมอ และนี่คือปาฏิหาริย์ในความทรงจำของอีเต้ยอีจัน เคสพี่ตุ๊กตามหาแม่ค่ะ
ฉันมาดันด้นค้นหา ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า สุดละอาฟ้าเขียวตามหาหัวใจ วอนฟ้าให้คลายกฎเกณฑ์ฟ้า บาง ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางหัวใจดวงนี้ ฉันมาดันด้นค้นหา แม้ขอบฟ้ามันจะกว้างมิอาจกันขวางปาฏิหาริย์ แห่งรักนี้